เออนะครับ วันนี้เรามาที่วัดดอนหวายนะครับทำบุญต่อนะครับ ที่นครปฐมนะครับ ส่วนทางวัดก็จะมีส่วนของตลาดดอนหวายนะครับ ที่ขึ้นชื่อนะครับ ที่ต้องชมนะ เขาขึ้นชื่อของ ตลาดดอนหวายนะฮะ
ท่าจีนเหรอแม่น้ำท่าจีนเหรอ
ตลาดดอนหวาย อำเภอสามพรานนครปฐมนะฮะ มีแพท่าจีนนะฮะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มา เที่ยวตลาดแล้วกันมา ทานข้าวนะฮะตอนนี้น้ำยังไม่มานะครับ ที่บอกว่าน้ำท่วม ยังไม่มา ยังได้อยู่ยังได้อีกเยอะนะฮะ ตลาดน้ำดอนหวายนะฮะ เชิญชวนนะฮะ